สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ วันนี้ก็มาเดินดูเห็ดน้องเมย์อีกแล้วนะคะ มาเดินดูว่ามันมีไหม เมื่อวานน้องเมย์ก็พามาเก็บเนาะ เมื่อคืนฝนตกหนักว่ามันก็ออกไหมคะ เราก็จะมาดูกันนะว่าเห็ดละโงกของน้องเมย์ออกไหมวันนี้ เมื่อวานน้องเมย์พาเก็บตรงนี้นะคะ FC นะคะ น้องเมย์บอกว่าให้ยายดูเผื่อมันออกนะคะ ยายก็เลยเดินมาดูนะคะ นี่นะคะ ว่ามันออกอีกไหม เพราะว่าน้องเมย์บอกว่ายายดูด้วยเด้อ เผื่อมันออก น้องเมย์บอกอย่างนี้ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกเนาะ ยายก็เลยดู อ้าว แอบดูตรงนี้ เมื่อวานแสดงว่ามันออกเมื่อวานแล้วที่ยายเก็บกับน้องเมย์เมื่อวานนะ FC นี่เห็ดละโงก เห็ดละโงก มันออกแล้วเมื่อวานแต่ยายไม่เห็นเนาะ โอ้ย เสียใจด้วยเด้อ ออกแล้วเมื่อวานแต่ไม่เห็นที่ได้สี่ดอกนะคะ FC ตอนนี้มีดอกเดียวนะคะ เพราะว่ามันออกมันมีพวกใช่ไหม มันมีเมื่อวานนี้นะคะ FC เมื่อวานยายก็เก็บไปสี่ดอกเนาะ อันนี้ก็เจออีกหนึ่งดอก มันออกพร้อมกันกับเมื่อวานมันก็เลยบานแล้วนะคะ FC แต่ก็กินได้อยู่ แข็งอยู่นะคะ FC แข็งอยู่ อู้ แข็งอยู่ เอาไว้น้องเมย์มาก่อนนะคะ แข็งอยู่ ว้าว บานเลยนะคะ FC บานแล้ว เอานี่คลุมไว้ ให้น้องเมย์มาดู ว่าเมื่อวานเราเก็บไม่หมด จะบอกน้องเมย์ว่าเมื่อวานเราเก็บไม่หมดนะคะ อะไรเงี้ย น้องเมย์ เมื่อวานเราเห็นสี่ <laughs> ที่จริงมันมีห้าดอกนะคะ FC ยายมองมาเห็นพอดีเลยนะคะ น้องเมย์เก็บไม่หมดนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ เลยมีหนึ่งดอกนะคะ ไม่มีเพื่อนเหรอ ไม่มีเพื่อนเลยนะคะ เมื่อวานก็ได้ไปห้าดอกนะคะ โอ้ย เมื่อวานได้สี่ มันออกเมื่อวานแล้วแต่เราไม่เห็นนะคะ FC นะคะ มันมีเพื่อนตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เพราะว่าเห็ดนี้ถ้ามันออกมันจะออกมีเพื่อนออกนะคะ แต่เมื่อวานเราไม่ได้ดูข้างบนนะ เราดูแต่ข้างล่างเนาะ เดี๋ยวน้องเมย์มาจะบอกน้องเมย์ว่า น้องเมย์ เห็ดเรายังเหลือดอกนึง เพราะว่าน้องเมย์มองไม่เห็นนะคะ เมื่อวานยายก็มองไม่เห็นก็มันไม่ได้ดูเนาะ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนมันก็เลยงอกขึ้นมานะคะ เนี่ยมันบานแล้วนะคะ บานแล้ว เห็ดน้องเมย์นะคะ ดงเห็ดน้องเมย์นะคะนี่ ถ้าฝนไม่ตกเขาบอกว่าให้เอาน้ำมารดมันก็จะงอกออกมานะคะ ถ้ามันเคยออกแล้ว มันก็จะออกอีกนะคะ มันออกยังไม่หมดเพราะฝนตกไปชุดแรกนะ เมื่อคืนก็ฝนตก ไม่เกินอีก 2 วันมันจะออกใหม่นะคะ ไม่เกิน 2 วันเพราะเมื่อคืนฝนตกหนักนะคะ FC นะคะ นี่นะคะ หนึ่งดอกที่เมื่อวานเก็บไม่หมด นี่นะคะ เมื่อวานเก็บไม่หมดนะคะ นี่ ก็เลยเหลือหนึ่งดอกนะคะ FC <laughs> เมื่อเช้าแม่ออฟก็มาดูกับแอนแฟมิลี่นะคะ แต่เขาไม่เห็นเห็ด แต่ยายโชคดีนะ ยายเห็นเห็ด <laughs> เขาไม่เห็นเห็ด แต่ยายเห็นเห็ด <laughs> ขำ เขาไม่เห็นเห็ด แต่ยายเห็นเห็ดนะคะ เห็ดงอกออกหนึ่งดอกนะคะ เมื่อวานเก็บไปสี่ดอกนะคะ FC นะคะ เก็บไปสี่เหลือหนึ่ง <laughs> เพราะว่ามันเพิ่งออกเมื่อคืนนี้เนี่ย เก็บไม่หมด เมื่อคืนแกงกินอร่อยด้วยนะคะ เมื่อคืนน่ะ เดี๋ยวมันก็จะมาออกอีกนะคะ คืนนี้เขาต้องอีกนี่นะคะ น้องเมมยังไม่รู้เลยว่าเห็ดบานแล้วนะคะนี่ โอ้ อันนี้เห็ดขอนกินได้นะ อันนี้เห็ดกินได้นะนี่ อันนี้เห็ดกินได้นะคะ ก็เลยบอกว่าให้ไปเรียก
อุณหภูมิคุณ
เดี๋ยวเอาเชื้อมันมาใส่อีกนะคะ FC นะคะ น้องเมย์เป็นคนเก็บแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวยายจะเอาไปแกงให้กินเด้อ อุ้ย กดก็ได้ โอ้ย อย่ามาเรียกปาก ตาดีไหม ไม่ เดินมาเมื่อกี้ บอกว่า ตอนแรกถามน้องเมย์ก่อน น้องเมย์ไปหาเห็ดกันไหม น้องเมย์บอกว่า ป้าสมร ฝนไม่ตกมันจะออกเหรอ เขาบอกอย่างนี้ ยายก็เลย
ไม่ได้รำแต่มีสติ
ไปที่ไหนได้ มีตั้งหลายดอก ฮะ หนูเด็ดก็ได้ไม่เป็นไร ใครดูเห็นไหม FC ตาดีบ่ ข่อยตาดีบ่ <laughs> FC ไม่ต้องคอมเมนต์มาด่ายายนะว่ายายไปเก็บเห็ด น้องเมย์เพิ่นว่า ไม่ต้องนะ FC น้องเมย์เป็นคนพามา
จะต้องบอกว่าคลิปที่แล้วที่มาเก็บเห็ดกับน้องเมย์ได้ตั้ง
30,000 ค่ะ รอบนี้ก็จะเอา 30,000 อ่ะ 50,000 เนาะ รอบนี้เอา 50,000 นะน้องเมย์ โอเค ขอบคุณค่ะ สาธุ เพราะว่าเมื่อวานรวมกันทุกคลิปยังไม่ถึงพัน โอ้ย
จะให้ยายสมรเก็บ
โอเค โอ้ย แต่ยายเห็น ยายเห็นดอกนี้นะ FC ยายก็เลยเรียกน้องเมย์ น้องเมย์ นี่นะคะ สวย นี่ อุ้ย
แก้บนชุดที่ 6
เหลืองทอง เดี๋ยวหาอีกอันนั้นก็กินได้นะคะนั่นน่ะเห็ดนั่นกินได้เห็ดขอนใช่ค่ะเห็ดขอน เห็ดขอนกินได้เดี๋ยวจะดูก่อน ไม่ค่ะเห็ดขอนไม้กินได้เห็ดนี้ ใช่ค่ะเห็ดขอนไม้กินได้
ยายเปิดอะไร
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ยายเปิดอะไรเนี่ยขาสามฝั่ง
เปิดอีกนิดหนึ่งไหม โอ้ ฮะโอ้ยยังไงดอกโอ้มันติดโอ้ อุ้ยอุ้ยเห็ดขอนเยอะๆเลยเห็นไหมอุ้ยเยอะมาก เห็ดขอนนะคะ FC เดินมาไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาเจอเห็ดนะนี่ <laughs> คุยกับน้องเมย์
คอยดูขายยายสมรจะมีคนดูไหมถ้าไม่มีก็ค่อยลบออก
น้องเมย์บอกว่าต้องรอมันฝนตกก่อนแม่ยายเพิ่นมา ก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็ไปเขี่ยดูก่อน เดินมาก็เลยมาเจอเลยนะคะ FC งามมาก บังเอิญมองมาเห็นเหลืองอะไร ตอนแรกว่าจะไม่แวะแล้วนะ
ทุกคลิปนะยายสีขาวด้วยนะ
<laughs> คิดยังไงไม่รู้เดินมา คิดถึงเห็ดนะ <laughs> ก็เลยเดินมาว่าเผื่อได้อยู่อีกเพราะว่ายังไม่มีคลิปลง โอเคขอบคุณ นี่น้องเมย์ก็ให้เห็ดไปด้วยนะคะ เพราะว่าเจอเห็ดนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวยายจะหาเผื่อ มันได้อีก2 ดอก
นาลุงพลร้อนระอุ
น้องเมย์พาเก็บเห็ดอีกแล้ว FC
ห่วงใย FC เพราะมีสปิริต
โอ้ย อุ้ยขอนเยอะเนาะอุ้ยนี่กินได้นะ FC เห็ดนี่กินได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเห็ดขอนนะ เห็ดขอนไม้กินได้ ไม้นี่ไม่เบื่อ อุ้ย FC เห็ดนี่อุ้ยอ่อนมือเลย อุ้ยเห็ดขอนเห็ดขอน กินได้นะเห็ดนี้ นี่นะคะเห็ดนี้กินได้เห็ดขอนไม้ ตอนแรกน้องเมย์ให้ยายมาหาคนเดียว <laughs> แต่ เขาบอกว่ามันยังไม่ขึ้นหรอกมั้ง ยายก็เลยบอก